เปลี่ยนจากเครื่องดีเซล ฮิโนต้า ห้าจุดห้า แรงนะครับ รถไถเล็กนะครับไถปั่นดินญี่ปุ่น นี่ครับตัวปั่นดินแล้วก็ จะมาใส่เครื่อง เบนซิน แปดจุดห้า แรงนะครับ เพราะว่ามัน <coughs> มันสตาร์ทติดง่ายกว่าครับไอเครื่องเบนดีเซลเนี่ยมัน สตาร์ทติดยากครับแต่พละกำลังเขาก็น่าจะดีครับ แต่ลองดูครับซื้อมา ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ไม่รู้มันจะกำลังไหม ลองดูครับลองประกอบดูก่อน นี่ก็แกนสิบเก้ามิลนะครับ รถไถเล็กครับนี่ตัวปั่นนะครับ ปรับ ปรับได้นะครับ ปรับอย่างนี้ก็ได้ครับ ปรับอย่างนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้โรตารี่มีเกียร์ปั่นเกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วก็มีเกียร์ตรงนี้นะครับ ลองดูครับ